สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่หมดทุกคนกลับคืนมาพบกับสาวลาวอีกแล้วเนาะอยู่ที่ช่อง Forever Recording เนาะมื้อนี้สาวลาวสิหาพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่มาทุกคนมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะกับตำบักหุ่งนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะมาสู่พี่น้องกินเนาะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆมาเด้อผู้ใดว่างมากินข้าวนำสาวลาวเนาะมากินข้าวแลงนำสาวลาวเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะสาวลาวหาก็มาแต่ตลาดใหม่ๆเนาะได้หมักหุ่งได้หน่อไม้ได้หยังมามาแกงเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็รู้สึกว่าแซ่บแซ่บเนาะตำบักหุ่งนึ่งข้าวเหนียวแกงหน่อไม้ร้อนๆเนาะกินคือว่าเข้ากันแท้ว่าเนาะพี่พ่อแม่พี่น้อง มาๆผู้ใดว่างมากินเด้อมากินนำสาวลาวเนาะหมากหุ่งก็แซ่บแซ่บตำบักหุ่งน้ำหลายให้หลายว่าน้ำจวกๆเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ขอบใจเนาะพ่อแม่พี่น้องหมู่คู่ทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจสาวลาวเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้ออยากให้สาวลาวแก้ไขอันใดก็เขียนคอมเมนต์มาได้เลยเนาะสาวลาวก็ยินดีแก้ไขเนาะหมดทุกอย่างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งนะสีสันแกงหน่อไม้สาวลาวเป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะแซ่บๆโอเคเราก็มาเบิ่งส่วนประกอบกันได้เลยเนาะว่ามีหยังแด่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวลาวก็ได้ผักขะแยงสดมาเนาะแล้วก็เห็ดเห็ดนี่สาวลาวลวกแล้วก็ล้างน้ำสะอาดแล้วพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มักอือสดเนาะแล้วก็มักเผ็ดมักเผ็ดสดเนาะแล้วสาวลาวก็ได้หน่อไม้เนาะหน่อไม้สาวลาวก็ต้ม ต้มน้ำแล้วก็มาผ่าแล้วก็มาทุบมันเนาะแล้วก็มีน้ำใบยะนาง มีข้าวเบือเนาะแล้วก็มีปลาแดกเนาะเครื่องปรุงมันก็ใส่แป้งนอกแป้งนัวผงชูรสชูรสตามใจชอบเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้สาวลาวก็จะบ่เฮ็ดละเอียดปานใดเนาะบัดนี้เราก็ต้มน้ำใบยะนางใส่ดูกหมูสุกแล้วเนาะแล้วเราก็นำเห็ดลงมาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเราก็ถ้าต้มน้ำใบยะนางใส่ดูกหมูให้มันน้ำนัวมันออกแล้วเราก็นำเห็ดมาใส่แล้วก็นำหน่อไม้มาใส่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะหน่อไม้ที่เราต้มให้มันจืดล้างน้ำสะอาดแล้วก็มาใส่หืมกลิ่นหอมหอมบ่พ่อแม่พี่น้องหอมหอมตัวนี้มันหน่อไม้สดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่แม่นหน่อไม้ดอง มันเป็นหน่อไม้สด เห็ดปวกก็เห็ดปวกสดๆมาเด้อมื้อนี้มีแต่แนวสดๆ เห็ดซ้ำพายอันฤดูใบไม้ร่นเนาะจักหน่อยก็เข้ายามหนาวแล้วก็ก็ได้กินอาหารฟรีเซอร์แล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะได้กินอาหารฟรีเซอร์ ได้กินอาหารแช่แข็งเนาะบัดนี้เห็ดเราสุกหน่อไม้เราสุกแล้วเราก็นำมักอึที่ว่าเราล้างน้ำสะอาดมาใส่เนาะแล้วก็ตามด้วยลูกโดดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิ่งสีมักอึเหลืองงามขนาดเลย เป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง แซ่บๆ มามามากินนำกันถ้าผู้ใดว่างเนาะ มากินนำสาวลาวเด้อ มื้อนี้แซ่บหลายเฮ็ดสุดฝีมือเนาะ มะอึใส่แล้วเราก็ท่าให้มะอึเปื่อยเนาะ ท่าให้มะอึเปื่อยแล้วเราก็นำปลาดอกปลาแดกเรามาใส่เนาะ แป้งนอกแป้งนัวเราใส่เนาะ ถ้าผู้ใดใส่แป้งนัวก็เอาแป้งนัวใส่เนาะ ผงชูรสเนาะ ใส่แป้งนัวหลายก็แซ่บหลาย ใส่แป้งนัวน้อยก็แซ่บน้อยเนาะ <laughs> คือเพิ่นเว้าเนาะ แต่สาวลาวก็ใส่อั่นผงไก่เนาะ บ่ได้ใส่แป้งนัวเนาะ สาวลาวจะนักผงไก่กับอั่นปลาแดกเนาะ ปลาแดกก็เอาอั่นปลาแดกทันท้ายบ่มาใส่เนาะ ปลาแดกอยู่นี่ส่วนหลายเขาเจ้าใส่ปลาแดกสำเร็จรูปเนาะ ซื้อมาแต่ตลาดแล้วก็มาใส่ คันมีปลาแดกตอนก็ใส่ปลาแดกตอนเด้อ อยู่บ้านเราใส่ปลาแดกตอนแซ่บๆเนาะ ใส่ปลาแดกตอน โอเค บัดนี้สุกแล้วแล้วเนาะ เราก็นำผักเรามาใส่เนาะ นำผักขะแยงสดๆเรามาใส่เนาะ หนาวหลายแล้วอยู่หลังบ้านสาวลาวก็ผักขะแยงก็ตายหมดแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ซื้อมาแต่ร้านเขมรเนาะ เอามาใส่ นำล้างน้ำสะอาดแล้วก็นำมาใส่ บัดนี้เราก็มอดไฟเนาะ ปิดไฟได้เลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราเอาผักใส่แล้วก็ปิดไฟเนาะ เราบ่อั่นเปิดไฟเนาะ ย้านผักมันเปื่อยเนาะ เป็นจั่งใดสีสันเป็นตาแซ่บบ่พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ แซ่บหลาย ซีมรสชาติเด้อ ผู้ใดมักเค็มมักนัวเนาะ ปิดไฟพร้อมเสิร์ฟเนาะ มาเด้อผู้ใดสิมา มาเอาไปกินเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวก็เฮ็ดหม้อหนึ่งหม้อบักใหญ่ๆเนาะ มามามาแบ่งเอาไปกินเนาะ คันจะมากินนำสาวลาวก็มากินเนาะ กินนำกันหลายๆคนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แซ่บเนาะ บัดนี้ทางด้านแกงหน่อไม้แกงเห็ดเราแล้วแล้วเนาะ เราก็จะไปตำหมากหุ่งเด้อบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ นึ่งข้าวก็สุกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ ตำหมากหุ่งเอาไว้บั้นท้ายเนาะ ถ้าข้าวสุกแล้วก็มามาตำหมากหุ่งเนาะ เราก็มาซีมรสชาติเนาะ รสชาติพอดีกลมกล่อมพี่น้องเนาะ บัดนี้เราก็มาตำหมากหุ่ง สาวลาวก็ยำไปแล้วเนาะหมากหุ่งเนาะ มาเบิ่งเครื่องประกอบเราก็มีหมากหุ่งเนาะ หมักแซน หมักเผ็ด หมักนาว คันแม่นผู้ใดมีหมักเอิกหมักกอกก็ใส่เนาะ ตามด้วยปลาแดกอ้ายไม้เนาะ บ่ได้โฆษณาเด้อ แต่แซ่บหลายเนาะ โอเค เราก็นำกะปิ น้ำตาล แป้งนัวมาใส่เนาะ หมักเผ็ด หัวกระเทียมเนาะ ตำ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 เนาะ ตำให้มันแหลกๆเนาะหมักเผ็ดเนาะ แซ่บๆ หัวกระเทียมใส่เนาะ ตามด้วยหมาก มะเขือเขือเนาะ บ้านเราเอิ้นมัก คนลาวเราเอิ้นหมากแซนเนาะ อันคนไทยเขาเจ้าเอิ้นมะเขือเขือบ่เนาะ หมากเล่นน้อยเนาะ <laughs> ก็แล้วแต่เนาะ เขาเจ้าสิเอิ้นเนาะ เราก็บี้มะเขือเขือให้มันแหลกเนาะ ให้มันแตก ใส่มะเขือ ใส่อันมักแซนน้อยหลายๆนี่มันแซ่บเนาะ น้ำตำหมากหุ่งมันจะมีน้ำหลายเนาะ รสชาติส้มๆ ออกส้มๆ หมากหุ่งนี่เราก็จะตำหมากหุ่งนี่จะเฮ็ดรสชาติส้มๆหวานๆเค็มๆนัวๆเนาะ รสจัดๆเผ็ดๆ โอ้เว้ามาน้ำลายไหล มาๆมากินนำกัน โอ้ น้ำบี <laughs> น้ำมักแซนฟุ้ง บีบมะนาวใส่เนาะ ตามด้วยมะนาว บัดนี้เราก็หมากหุ่งใส่เนาะ เครื่องเราแหลกแล้วเราก็หมากหุ่งใส่ แล้วก็ตำ อื้อ เป็นตาแซ่บ น้ำลายแตก กลิ่นหอมปลาแดกมะนาวขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆๆน้ำลายแตก ผู้ใดว่างมามามากินนำกัน หมู่คู่หมดทุกคนเนาะ เข้ากันแล้วแกงหน่อไม้ร้อนๆตำบักหุ่งบ้านเราเนาะอยู่เมืองลาวเนาะ นึ่งข้าวเหนียวๆเนาะ นึ่งข้าวเหนียวหุงข้าวเจ้าร้อนๆนี่ใส่กันเบ้อแซ่บ มาซีมรสชาติเนาะ อยากจางหน่อยหนึ่งเนาะ เติมด้วยปลาแดกเนาะ บ่วงหนึ่ง ปลาแดกอ้ายไม้บ่วงหนึ่งเนาะ ในส่วนตัวนี้มักหลายปลาแดกอ้ายไม้ ส่วนหลายคนอยู่นี่เขาเจ้ามักปลาแดกอ้ายไม้เนาะ ตำบักหุ่งเนาะ แซ่บ เราจะปรุงรสชาติแบบแซ่บแล้วมัน มันจะบ่มีกลิ่นหลายนะ มัน มันกลิ่นบ่เหม็นหลาย กลิ่นแซ่บ โอเค หมากหุ่งเราก็ตำแล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พร้อมเสิร์ฟมาเด้อ มากินนำสาวลาวเนาะ โอเค คลิปนี้สาวลาวก็จะจบเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้สาวลาวเด้อ ให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ ก็ขอบใจหมู่คู่มาทุกคนเนาะที่มาให้กำลังใจเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกันตลอดไปเนาะ จับมือกันแน่นๆ เดินไปข้างหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเค พบกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า บาย.